ตัวคาวแน่เลยทีนี้
จัดไปครับหนึ่งสโตก
อื ม
อ่ะ อุ้ย อุ้ย
จังซี่แหละมันจังหายคาว
รสชาติมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
อืมเดี๋ยว
เอ้ย
หมอนหมอนมานั่งกับแม่หมอนพี่หมอนมาหาแม่นั่งนี่
เฮ้ย แต่เนื้อมันก็น่ากินจริงๆนะพี่
อืมอืมอืม
เนื้อมันขาวจั๊วเลยนะ
โอ้โหเนื้อนี่ สุดๆเลยครับ เนื้อนี่ ร้อนออกมาเลยครับ
อือหือ
ร้อนออกมาเลย
เนื้อเหมือนปลาทูนะ
ร้อนออกมาเลยแต่ตัวนี้มีไข่ด้วยโอ้โห เมนูเร่งด่วนนะถูเลย น้ำพริกน้ำปลามะนาวเนาะ อือหือ หืม
มันเป็นยังไงพี่เพราะ
หวาน
ผ่านป่ะ
เนื้อก็หวานแน่น มัน
สวัสดีครับพี่ๆสนใจสั่งซื้อแหได้ที่เพจต้นคนหว่านแหครับขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พ่อทำอะไรพ่อ
โอ้ยย่างปลาหาแก้มเลยแล้ว
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ยปลา ด็อกเตอร์
ปลาอะไรด็อกเตอร์
หมอปลาหมอ ด็อกเตอร์เห็นไหม
เกินปุยมุย
โอ้โห
ผมก็อยากกินปลาย่างด้วยอ่ะอันนี้ย่างได้ป่ะเนี่ย
เอา
เนี่ย
เฮ้ยโอ้ยแบบนี้มันสีขาวย่างไม่ได้หรอก
ไปหว่านแหมาเนี่ยไม่ได้อยู่
โอ้ยขาวขาวย่างไม่ได้นะแบบนี้นะ
นี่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 
ฮะ
นี่
โอ้อันนี้แก้ขาวใช่
แก้คาว
เออแบบนี้แก้ขาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
โอ้โห
อ้ายข่าวเดียวข่าวเดียว อยากกินอันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้โห ไปหามาจากไหนเนี่ย
ไปหว่านแหมาเห็นมันตัวใหญ่น่ารักก็เลยเอากลับมา
อุ้ยหายาก
เนี่ยมันคายกุ้งออกมาเห็นปะเนี่ย
ฮะ
มันคายกุ้งออกมาเนี่ย
ขย้อนออกมาอีก
ใช่ตัวใหญ่มากเลยกุ้งอ่ะ
โอ้โห เอา
<laughs>
โอ้ยโอเคข่าวเดียวข่าวเดียว
จัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ย่างปลานี่ก่อนโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านหว่านแหครับ เราเห็นปลาตัวเนี้ยมานานมากเราหว่านได้ขึ้นมาแล้วก็มีแต่โยนบกใช่ไหมพ่อ
ครับผม
วันนี้เราก็เลยจะลองเอามาทำเมนูวันนี้เราทำเมนูอะไรพ่อ
ปิ้งย่างเหมือนเดิมครับสไตล์เกาหลีเลย
พ่อเคยกินเปล่า
ไม่เคย
ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
เดี๋ยววันนี้เรามาลองกัน
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนี่ยทุกคนเขาบอกว่าเวลาย่างสุกแล้วอ่ะเนื้อมันจะขาวจั๊วะเขาบอกเนื้อแน่นเหมือนปลาช่อนเลยว่างั้น
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่าครั้งแรกจะเป็นยังไงถ้าอร่อยก็อาจจะมีครั้งต่อไปนะพ่อนะ
เอา โอเคเดี๋ยว
ครับผม
เรามาปิ้งย่างกันเลย
ย่างได้เลยปะเนี่ย ขึ้นเตาได้เลยเปล่า
ขึ้นได้เลยครับ
เฮ้ยพ่อปลาหมอไหม้แล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยดักได้ที่
มันกินได้เออ
โถ่ย
โอ้ตายแล้ว
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้นี่นี่นี่ใส่นี่ ใส่นี่ใส่นี่
อืม นี่แหละกำลังพอดีจัดไป
โอ้โห ปลาหมอ
ห้วนห้วนเลย
ปลาหมอครับผมปลาหมอมาแล้ว
อืม
ทีเด็ดของเรา
อะไรที่เด็ด
นี่ไง
ฮะ โอ้โห
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวจัดให้มันขาวมันขาวเนี่ย แบบนี้มันขาวเต้ยเอ้ยทำยากว่ะ
เอาทำไงมันมีเลือดมันก็คาวดิ
เออ
ดับคาวอีกเหรอ
เออ
เอาอันนี้หนึ่งสตกอ่ะ
เออแบบนี้นะ บอกขาวแน่เลยทีเนี้ย
จัดไปครับหนึ่งสตก
อื ม
อ่ะ
อืม
ยังนึกสภาพไม่ออกเลยตอนกินนะมันจะกินยังไง
โธ่เดี๋ยวทำให้ดู
จัดไป แล้วมันตายแล้วนะพ่อ
ตอนทำก็ขาวขาวเหมือนเดิมนะ
มันตายแล้ว
อืมขาวคือเก่า ต้องมีแนวแก้ขาว นี่
ถ้าแก้คาว
ลงมาเลย
เปิดคลิปมายังไม่ถึงสองนาทีถ้าพ่อแก้คาวสามครั้งนี่ผมว่าเมาแน่เลย
อืมไม่มีหรอก นี่ นี่
จัดไปครับหนึ่งตะตก
ไอ้ทำเนี่ยได้ทั้งตัวนะ ส่วนหัวเอาไปต้มลวกต้มยำได้หมด
ใช่เปล่า
เออ
เอาดับข้าวก่อน
อืม อุ้ยขาวขาวแหง
ดับข้าวก่อน
เออขาว
รู้เรื่อง
เออ บ่ค่อยขาวปันไดแล้ว เออ
รู้เรื่อง
<laughs> ไอ้ปลาพวกนี้นะ จะเอาแบบไหม้หรือเอาแบบไม่ไหม้
ไม่เคยกินนะดิ
อืมเดี๋ยวพ่อจัดให้ แต่ปลาพวกนี้มันขาวนะ อือ
นะครับมาอีกว่า
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ดู
โอ้แต่ตัวโคตรใหญ่อะ
โอ้โหไซส์เป็นโลเนี่ยภัตตาคารเขาต้องการเลยนะ
อือหือ
เออ
แล้วก็ไม่ตัดขี้บอกนะก่อนนะ
ไม่ตัดไม่ตัดเพราะเขาต้องการความสดอืม อืม
นี่เอเลียนสปีชีส์นะครับหว่านแหขึ้นมาเมื่อไหร่ก็โยนทิ้งบกโยนทิ้งบกวันนี้เดี๋ยวจะได้รู้รสชาติของมันนะว่ามันเป็นยังไงกันแน่
อื
มันอร่อยจริงเปล่า
ม ขย้อนกุ้งมาด้วยเลย
<laughs>
โอ้โห โอเค
กุ้งตัวใหญ่มาก
ขาวว่ะ ยังขาวอยู่นะเนี่ย
เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
มันยังคาวอยู่นะกลิ่นมันนะ โอ้โห
อ่ะ ดับคาว
อืม
อีกหนึ่งสโตก
ไม่ต้องตามแบมหรอกลูกอยู่นี่ละอยู่นี่ละไม่ต้อง
เอ้ย
โอเคพอ
โอเคคาวเดียวคาวเดียว
เก็บเลยคราวนี้ แตกแล้ว
อืม
นี่ สุกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้แตกแล้วนะครับผม พอดีแล้ว
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ ตายแล้วปลาตอนนี้
อือหือ
ควนหุ่นๆเลยนะ
อุ้ย
<laughs> นี่
หนึ่งครับ อันนี้แตก
อืม อ่ะ
อื้อหือ อ่ะ เดี๋ยวไปลองชิมกัน เป็นรสชาติเป็นไง
อืมไม่ไม่เซ็นเซอร์นิดนึง
อือหือ
อืม ข้าว
ขอชมหน่อย อือหือ ขาวจั๊วะ
ข้าวดีพี่น้องข้าว
เขาทำอย่างนี้จริงเหรอ เอ้ย
หมอนหมอนมานั่งกับแม่หมอนพี่หมอนมาหาแม่นั่งนี่
เฮ้ย แต่เนื้อมันก็น่ากินจริงๆนะพี่
อืมอืมอืม
เนื้อมันขาวจั๊วะเลยนะ
นะอันนี้ถุงมือเชฟนะ อย่าบูลลี่กันนะ อืม ทำเองกินเอง นี่ อืมอืม
อือหือ
อันนี้แบบเผานะ
อ่า
แบบเผาแบบเผา
ยาย
ซิมเลยดีกว่า ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกกินให้ดูอีก อืม โอ้โหเนื้อนี่ สุดๆเลยครับ เนื้อนี่ ร้อนออกมาเลยครับ
อือหือ
ร้อนออกมาเลย
เนื้อเหมือนปลาทูนะ
ร้อนออกมาเลยแต่ตัวนี้มีไข่ด้วยโอ้โห
เนื้อเหมือนปลาทูเลย
ร้อนออกมาแล้ว อือร้อนออกมาเลย ร้อนออกมา ร้อนออกมาครับ อือ
ทูยูแม่โจโจทูยูแม่
โอ้โห เอาโอเค เดี๋ยวจะชิมให้ดู เดี๋ยวจะกินให้ดูว่า
อ่ะ
กินได้จริงหรือเปล่า
อ่ะ
อ้าว นี่เราเผาเนาะ เมนูเร่งด่วนนะอันนี้ใจจริงอยากไปทำลาบสมมุติว่าเราอยู่ใหม่หน้าคลองเลย อ่ะ จิ้มน้ำจิ้มโอ้ยสูตรเลย น้ำพริกน้ำปลามะนาวเนาะ อือหือ อืม
มันเป็นยังไงพี่เพราะ
หวาน
ผ่านป่ะ
เนื้อก็หวานแน่น มัน
นี่ ดูนะทุกคน ขอลองหน่อย ร้อนร้อนร้อน
แต่จริงน้ำจิ้มนี้มันไม่ใช่
มันมีน้ำจิ้มแจ่วไม่ใช่เหรอ
แน่น้ำมะนาว
แล้ว
พริกมะนาว อันนี้มันไม่เข้ากัน หวานมัน เนื้อเนี่ยเขาจะหวานมัน
เนื้อมันแน่นดีเนาะ
เนื้อแน่น
เออแล้วทำไมคนเขาไม่กินกันวะไม่เข้าใจ
อืมเขากลัวเขากลัว ไหน ลองพยาบาลดูไหม เนี่ยเอาพยาบาล นี่ เผามาแล้วพยาบาลเนี่ย
ไปเลยแม่ดื้อหลาย
รสชาติเหมือนกันไหมเอ้า อันเดียวกันไหม อ๋อ ยังไม่ซึ้งถึงขึ้นเอาอีกทีดิ
ปลา ผมว่าปลา
เนื้อมันอะ อันเดียวกันไหม
ผมว่า เอเลี่ยนเอเลี่ยนอร่อยกว่าว่ะ
อืม เนื้อเขาเนี่ยเมื่อเลยปลาพยาบาลน่ะ จะบอกให้ เนื้อแน่น
อือหือ
อืม อืม
จะเสียทีแล้วเนื้อมันน้อยเนาะ
ต้องตัวโตๆอืม
โลกว่าเลยนะตัวเนี้ย
ไปเอาขึ้นมาจากคลองกินให้หมดนะไปเขากำลัง
อือหือ
โอ้โห
เขากำลังให้เอาออกจากคลองให้หมด
ขาวเต้ยขาวอ่ะ
ดับเลย
หมดเลยตัวหนึ่ง ขาวเดียวหมด อือหือ
อือหือ พอสรุปหน่อยดิรสชาติเป็นไง
อืม
เต็มสิบให้กี่คะแนนปลาซักเกอร์
สิบ เก้าเลยครับ
สิบเก้า
ครับผม
สิบเต็มสิบให้สิบเก้า
ครับผม
อือหือ
เพราะว่ามันคาวมากเลยอืม
อือหือ
จิ้ม จิ้ม แล้วแต่เนาะ เอา
อือหือ
เอาอะเจอ
อ่ะโอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพ่อตานะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมพ่อบ๊ายบายคนดูหน่อยครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ